โรงพยาบาลสิรินธร พาแม่พรมาถอนแขว โอ้ ต้นกล้วย โอ้ บรรยากาศร่มรื่นครับ นี่คือทางย่างของโรงหมอโรงพยาบาลครับ นี่โรงพยาบาล สิรินธร เป็นป่ากล้วย ตัวนี้ก็เป็นสนามหญ้าครับ นี่โรงหมอเมืองไทยครับ นี่เป็นสระน้ำ โอ้ ดอกไม้หน้าโรงพยาบาลครับ เป็นไงครับโรงพยาบาลงามบ่ เป็นตาอยากมาอยู่บ่ครับ
มาอยู่ซะเจ้าพ่อใหญ่ ไผสิอยากมานอนโรงพยาบาลน้อ แม่พรสะออนต้นไม้ ต้นไม้อยู่หน้าโรงพยาบาล โอ้ย จะแม่นสวยงามครับ นี่คือโรงพยาบาล อยู่ประเวศเด้อครับเด้อ ขนาดสวนในโรงบาลนี่ก็โอ้ย เป็นตาชื่นชม ดอกหยังล่ะครับเนี่ย สงสัยก็เลยไปถาม ผู้เพิ่นดูแลสวน ว่าดอกไม้อันนี้เป็นดอกหยัง เขาเลยบอกว่ากกผักเสี้ยนผี โอ้ ผักเสี้ยนผีก็งามเนาะครับเนาะ แม่ใหญ่พรสะออนหลาย เอ้า พ่อใหญ่เวียงเจ้าสิไปไสอันนั้น โอ้ย ดอกไม้ก็ซ้ำมางาม เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแท้ๆ แต่หากบ่ไปดอกเด้อโรงบาล
เบิ่งจอดรถนะครับ นี่ขนาดมา7-8 โมงหารถซี่สิจอดรถบ่มีเลยเด้อครับเด้อ พี่น้องยูทูบเบอร์ อันคนในโรงพยาบาลเพิ่นคือมองผมเสร็จแล้วครับ
เขาว่าเจ้าผีบ้า โอ้ เขาบ่จักยูทูบเบอร์เนาะ ช่างเพิ่น
คิวเขายาวมากเลยไปเดินเรื่องก่อนเลย